อ่า สาธุ เอ่อ อย่าเพิ่งนอน ใครเทศ ใครนอนเทศบอกก่อน ค่อยนอน เพื่อนสหธรรมิก แชทมา หรือเป็นอุปมาอุปไมย หรือผมฝันว่า เอ่อ นักธรรมตรีโทเอก และข้อสอบสนามหลวง จะไม่มีออกคือ ใครนอนเทศได้ และ เทศให้คนคนนั้น นำไปใช้และปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล นี่แหละ สุภัททะ บรรพชิต มา หาพระพุทธเจ้า ว่าเป็นสไตล์เขาหน่อย บรรพชิตมาหา พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็นอนเทศ เอ่อ ห้อย ห้อยตีนมีบ่ อยู่ในขี้ฝ้า โอ้ยบ่มีดอก มันนี่ นี่ของแท้ มักมีองค์แปด มีในจิตในใจ บ่มีในอากาศ ไปปลูก นอนเทศ สุภัททบรรพชิตได้ฟังแล้วไปเลยปฏิบัติ สอดแจ้งปัดได้เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้าย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นนอนเทศ ก็คือว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนอนเทศ เทศเนี่ยคน เข้าใจ อ่า นี่นะ มีไผกล่าวออกมา นอนเทศเนี่ย นอนเทศขน้อย นอนเทศ นอนเทศ มีมีองค์เดียวเทศได้ ผู้อื่นไปนอนเทศเขาบ่เห็นซ้องเด้ อีหลี นี่นะ อันเท่าอ่าถ้าความรู้ก็ถาม อ่าเนี่ยนอนเทศโอ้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  นอนเทศ ให้ โอ้ยคืนพอดี เนี่ยอืม นอนเทศ มีผู้เดียวนอนเทศ เนี่ยองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอนเทศนะโอ้ย แต่ว่าห้อย เท้าอยู่ในอากาศมี โดย มักมีองค์แปด เพิ่นว่า หลายเรื่อง ในโลกนี้เนาะ ต้องใส่ปัญญาเนี่ยใส่ปัญญาได้หลาย อันยัดตัวกันเนี่ย การไม่เชื่อใจกันเป็นสิ่งสำคัญเลยวจี วจีทุจริตสี่ กายกีวะกายะ สัมปันปติ วจีทุกขลภาพ การพูดจาเหลวไหล ทำให้ไม่น่าเชื่อถือ แต่ยังเสียอีกก็มีแต่ยังไปเสียเขา นี่จะเป็นอุปมาอุปไมยหรือเปล่านิทานก่อนไม่ฟังเด้อ ในสมัยหนึ่ง เป็นอุปมาอุปไมยในยกนิทานคล้ายๆอีสป ในสมัยหนึ่งมีบุรุษผู้หนึ่ง อันนี้หลักใส่ปัญญาได้หลายเด้อ มีบุรุษผู้หนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่หนึ่งหมื่นปีเพื่อขอพรจากพระพรหม อันนี้อุปมาอุปไมยที่จะมาขาผู้ขาที่จะมาตีอันนี้สอนให้ใส่ปัญญาเด้อมันสิมีในหลักพระธรรมวินัยอยู่เบาอยู่นี่ เอ่อมีบุรุษผู้หนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่หนึ่งหมื่นปีเพื่อขอพรจากพระพรหม พระนารายณ์พระศิวะ ในบรรดาสามเทพเจ้านี้ ไม่มีใครสามารถให้พรแก่บุรุษคนนั้นได้ สมมุติฐานในข้าน้อยนี่นะไปเป็นบุรุษผู้นั้นสมมุติฐานเป็นอุปมาอุปไมย อันบุรุษผู้นั้นบำเพ็ญเพียรอยู่หนึ่งหมื่นปี ขอพรจากพระพรหม อ้าวให้เจ้าขอพรได้หนึ่งข้อตามที่บำเพ็ญเพียรบารมีมา ข้าน้อยก็คิดขอพระนิพพาน ตอนนี้เลย พระพรหมไม่สามารถตอบตอบได้ก็ถอยไปอีก บุรุษผู้นั้นก็บำเพ็ญเพียรอีกหนึ่งแสนปี เพื่อขอพรจากพระศิวะ พระพรหมบ่ได้แล้วเด้ต้องไปขอพระศิวะพระศิวะ เออท่านบำเพ็ญเพียรมา หนึ่งแสนปีขอพรได้หนึ่งข้อ จงบอกมาเถิด ข้าขอพระนิพพานตอนนี้ พระศิวะก็ถอยไปอ่าบ่ให้ให้บ่ได้ดอกพรนั่นนี่ มาที่นี่เลยไปหาพระนารายณ์บำเพ็ญเพียรอยู่หนึ่งล้านปี ท่านขอพรได้หนึ่งข้อ ข้าขอพระนิพพานตอนนี้ พระนารายณ์ก็ให้บ่ได้นี่แหละ ควรในของที่ไม่ควร ไม่ควรในของที่ควรอย่าขอทิ้งที่เขาให้ได้ยาก อ่าอย่าขอสิ่งที่มันเป็นไปบ่ได้ นี่แหละธรรมะขึ้น ให้ใส่ปัญญาได้หลาย ยุคนี้โกษาปองเขายากหมากแพง และที่สุดท้ายเอ่ออยากจะฝากแต่จะทิ้งอีกหนึ่งคลิป จะลงที่ Facebook คือเอ่อกรมอุตุ ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าตกที่ไหนบ้าง อาจจะเชื่อได้อยู่ว่ามีพายุอะไรเข้า ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตก สำหรับที่แห้งแล้งและทุรกันดาร ถ้าใช้ระบบ หมุนเวียนของธรรมชาติโลกเราจะสดใสเลย เนี่ย มีทฤษฎีหนึ่งนะขุดคลองจากแม่น้ำโขงเข้าสู่ภาคอีสาน เพราะแม่น้ำโขงมันติดทะเลใช้พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานไฟฟ้าปั๊มน้ำดูดเข้าสู่ประเทศพื้นดิน มันจะได้ไม่แห้งแล้ง ใช้พลังงานหมุนเวียนจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลม เมื่อทำได้เป็นคลองต่างๆแม่น้ำชีแม่น้ำมูลปิงวังยมน่านสามารถทำพลังงานแสงอาทิตย์โดยการหมุนของพลังงานไฟฟ้าได้ และพลังงานลมเนี่ย ถ้าเรามีปัญญาเยอะๆเราประเทศเราพัฒนานะ ถ้าถ้าจะไปถามพระ นิพพานพระอรหันต์ยุคนี้เขาบอก หนึ่งพันห้าร้อยปีสิบ่มีพระอรหันต์ เหาะเหินเดินอากาศได้จนมาฮอด สองพันห้าร้อย ปี จนมาจื้อจำนี้สิจำคัมภีร์พระไตรปิฎกบ่แม่น สิแยกลัทธิต่างห่างเหินกัน บ่เว้าจากันจนซังกันถิ่ม แล่นสิซนกันสิเอาสิจังอีหลีจริงๆแต่บ่เป็นตาสิงก็คือบ่อยากบ่เอาคือ ประจบสอพอเป่าหูตะกันเนี่ยเขาถ้าเขาด่ากันซื่อๆบ่ขาบ่แจ้งเลย เนี่ยเขาอย่างงูเขาใหญ่ เฮ็ดเขาอ่อนงัวกระทิงน้อยกระทิงใหญ่โตซ้ำซากแล่นสิฟันสิขาคืองัวเขาอ่อนสิซิดกันสิแล่นตามกันโตกว่า ใส่โตน่วมด้วยกำลัง ก็เอาไปเอามาก็เหยาะกันให้ผิดกันรัฐประหาร ผิดกันเรื่องการปกครองเนี่ย ก็คือว่าบ่บ่คุยกันบ่บ่ถามจิตถามใจกัน หลักการบริหารประเทศเฮาสิเจริญอยู่เดะ ถ้าเป็นหม้องเกิดของพระโพธิสัตว์ หม้องนี้ละพระศรีอานสิมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้ สุวรรณภูมิเฮานี่ล่ะ เขตนี่ล่ะ แต่บ่สามารถบอกได้ว่าเพิ่นสิมาเกิดปีใดพ.ศ. เท่าใดเวลาเท่าใด อันนั้นมันเป็นเรื่องของกรมอุตุ กับกรมโหราศาสตร์กัน อันแต่สิทำได้ได้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยที่เว้าไปก็คือเนี่ยอยากให้มีสติอย่าตัวกัน อย่าโลภเนี่ยถ้าเซาโลภโลภน้อยๆอย่าไปอยากได้ของเขา ควรในของที่ไม่ควรไม่ควรในของที่ควร อ่ามันเป็นสองข้อนี่ อาการที่ต้องอาบัตินี่ อาการอาบัติของภิกษุมีหกข้อบ่เว้าเนี่ย เสียเสียนเป็นบ้าเขาบ่ถือบ่ซ่า ถ้าขาดสติยับยั้ง มันก็บ่สามารถที่ปรับอาบัติอกทุกกฎอีหยังกันได้ ก็เลยว่าเรื่องอาบัติอย่าพูด แค่สะกิด ก็ปี๊ดถึงหัวใจถ้าเป็นพระ อ่าเว้าธรรมะ เอ้ยเว้าไปก็เอาเงินก็ ถ้าเว้าเป็นไหนโอ้ยอย่าเก่งหลาย อย่าเข่งหลาย ชิวๆแน่ ชิวๆซุมื้อสิขี่ฮอดรถมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นทวนๆชิวๆอีกจักหน่อยก็เฮ็ดใบขับขี่พระ ผู้ใดรวยๆก็ชื่อซื้อเครื่องบินขี่เรือยอชต์อนาคตข้างหน้าสองพันห้าโตยอลิเอ่อกลิยุคเอ่อเปลี่ยนแปลงธรรมชาติอ่าใจเย็นพาเฮาอย่าเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนหลายสิตีฮอดกันฆ่าฮอดกันพู้นน่ะอันนี้ก็อันตรายยิกธรรมได้เกิดขึ้นเนี่ยซอยๆกันพุทธบริษัทสี่แหมโอ้จักอิหยังบอกกันว่าอ่าใจเย็นว่าช่วงนี้อากาศร้อนอ่าก่อนสิผิดกันให้เบิ่งฤดูกาลนำฤดูฝนฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์น้ำฤดูร้อนเอ่อต่างคนต่างอยู่